คือจิตวิทยาสายดาร์กในการทำให้คนรู้สึกชอบคุณโดยอัตโนมัติและชอบโดยไม่มีเหตุผลครับมันคือเทคนิคของการ deep conversation ครับนั่นคือการที่คุณตั้งคำถามเกี่ยวกับความฝันครับนะว่าชีวิตของคุณเนี่ยคุณมีความฝันอะไรบ้างคะนะครับคุณมีความฝันอะไรบ้างครับเป้าหมายของคุณอยากมีบ้านเท่าไหร่มีรถเท่าไหร่มีอะไรต่างๆพวกนี้พอเขาตอบมาเนี่ยให้คุณบอกว่าเฮ้ยความฝันของคุณเหมือนฉันเลยนะครับสมองของอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเพื่อนร่วมทางนี่คือพวกเดียวกันครับนี่คือคนที่มีความฝันแบบเดียวกันนี่มันคือกลุ่มก้อนจิตวิญญาณเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยสมองของอีกฝ่ายจะรู้สึกผูกพันกับเราโดยอัตโนมัติโดยไม่มีเหตุผลครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ